นี่เป็นวันสุดท้ายที่ขนมวุ้นจะอยู่ที่อุบลแล้วเนาะ ไม่เป็นไรป้าอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร
ไปอยู่
วางไม่ได้ค่ะ ดูมาแล้วมาแล้วเห็นไหมมาแล้ว ไม่มีใครแตะได้เลยหวงมากเลยหวงตรงนี้แต่ก่อนได้ไหมคะทุกคน ตอนนี้สภาพมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วเนาะ ก็มีคลิปก่อนขนมวุ้นก็เคยพูดไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็คือเปลี่ยนไปเยอะมาก หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ขนมทะเลบาวู
นี่ก็จะเป็นการอยู่บ้านวันสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับ กลับมาเลย ไปกรุงเทพด้วยกันไหมคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เคยมาอย่างนี้
พริก
พริกมันแจวป่ะ
มันเจียพริก
แจวพริกเราจะไปกิน แจวกับม่วงน้ำกันเนาะ
เจ็ด
เฮ็ด จิ้มไม่ได้จ้ะจิ้มดูสิ ไปเบิ้ง ทีนี้มันถือแจวจ้ะ
เพราะวันนี้ไม้หนัง มีไม้หนัง
มาดำ
อเมนมาจะลง มาจะลง
มาลง
เออมาลงเหมือนกัน
ควันไงเต็มเลย เปรี้ยวมาก มีขนมกินไหมเนี่ย ตอนนี้เราก็จะมานั่งรับลมชมวิวกันนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านแล้ว ก็ขอแบบสบายๆเนาะ
เปรี้ยว
อันนั้นมันเปลือกมันด้วยนะ นี้เป็นวันสุดท้ายที่ขนมวุ้นจะอยู่ที่อุบลแล้วเนาะ เพราะว่าเย็นนี้ขนมวุ้นก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ก็ออกมาเล่นหน้าสักพักเนาะ เมื่อกี้ก็ ไปกินหมักม่วงกับหนูโฟกัสมาเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยพาทุกคนมาแวะเบิ่งหมูเด้งด้วยนะคะ เพราะว่ามีหลายคนที่ขอกันเข้ามาใช่ไหมคะ ว่าอยากจะเห็นหมูเด้งเนาะ หมูเด้งเด้งเด้งหมูเด้งเด้งกี่โมง โฟกัสมาเด้งหมูเด้งให้ดูหน่อยสิ มาอยู่ตรงนี้ ไปตรงนั้นสิ <laughs> เขามองไม่เห็นวะนี่ ไม่เป็นไรป้าอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร ไหนเด้งหมูเด้งสิเด้งหมูเด้งสิเด้ง วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาถ่ายบรรยากาศอีกเล็กน้อยนะคะก่อนที่จะกลับเนาะเพราะว่าก็เคยบอกแล้วว่าจะพามาถ่ายหมูเด้งแต่ก็มาถ่ายแล้วครั้งนึงแต่ว่าตอนนั้นมันแบบว่า
แม่เนี่ยมันกินง่าย
มันมืดมืดแสงไม่ค่อยมีเพราะว่าขนมวุ้นถ่ายตอนเย็นมากๆนะคะกลัวทุกคนจะไม่เห็นเนาะก็เลยพามาถ่ายใหม่อีกรอบนึงนะคะทุกคนช่วยโฟกัส
เฮ้ย
ใช่
นอน
เดี๋ยวเราจะไปดูหมูเด้งกันนะคะ
ฮะ เป็นตัวเจ๊จ้า
ไปค่ะทุกคนไปดูหมูเด้งกัน
อย่างนี้
หมูเด้ง สวัสดีครับหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งนี่ทุกคน แม่ก็จะห่วงห่วงหน่อยนะคะนี่มาแล้ว
อืม อืมอืม
ห่วงมากแต่หมูเด้งก็คือโตเร็วมาก
ไปหนูหน่อย
เพิ่งออกตอนช่วง
หนู
ปีใหม่นี่เองเนาะ
อยากไปอยู่
วางไม่ได้ค่ะดูมาแล้วมาแล้วเห็นไหมมาแล้ว ไม่มีใครแตะได้เลยห่วงมากเลยห่วงทุก ลูกทุกตัวเลยดู <laughs> นี่หมูเด้งตัวโตมากสีเข้มมากด้วยฝั่งนู้นนะคะ ข้าวหอม
อันนี้ก็หอมแบบ
อืมข้าวหอมฝั่งนู้น
เต๊
ทำไมหนูไม่ใส่รองเท้ามาคะ แต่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  หมูเด้งก็อยากออกมาส่วนแม่ก็ห่วงลูกมาก ฝั่งนี้ก็มีแต่ว่าควายเราก็คือไป ยังไม่ได้เข้าคอกนะคะ ไปกินอยู่นี่ แล้วก็มีไอ้โฟกัสอยู่ตามข้างหลังแล้วก็เหยียบน้ำอีกเด้อ
อุ้มหนู
อุ้มหนู อุ้มหนูไปใส่
หนู หนูหนูที่ซื้อ
กลับไปที่เทียงแล้วเนาะ เมื่อกี้นี้เพื่อนเล่นเขาไปในหม่องหม่องที่พ่อเพิ่นเก็บเฟืองอะนะพี่น้องแล้วก็ เพิ่นน่าจะไปเห็นบ่อัน บ่บ่บ่ข้างคกกะอีหยังสักอย่างนี่แหละเพิ่นก็ไปสั่นมันเนาะ ขนมวุ้นก็ ขนมวุ้นก็ย้านเพราะขนมวุ้นเหมือนตอนนี้ตอนนี้เพิ่นก็ไปไปอยู่เถียงแหละอันนี้ขนมวุ้นก็มานั่งเล่นซื่อๆเนาะ มานั่งก่อนที่จะ เมือเรือนนั่นแหมมานั่งเก็บบรรยากาศเพราะว่าเราก็ <laughs> สดมากค่ะข้างหลังทำอะไรคะเนี่ย <laughs> ขนมวุ้นนั่นมักบรรยากาศตอนแลงแรงพี่น้องเพราะมัน มันแบบมันเป็นตาอยู่อะนะพอแดดมันเริ่มลงอากาศมันก็บ่ค่อยร้อนเนาะแล้วก็มีพวกต้นไม้มีหยังที่เราปลูกไว้นั่นน่ะพี่น้องอืมมันก็เลยแบบว่า มันน่าอยู่นั่นแหม งัวตกใจหมาคนก็ตกใจงัว ลุงขนมวุ้นเพิ่นก็จะอยากปลูกบ้านคือกันเนาะ แต่ว่าเป็นหม้องเถียงอะนะพี่น้อง หม้องเถียง เพราะว่าหม้องหั้นน่ะเป็นที่ของลุงจนมาฮอดหม้อง หม้องสุดที่เราปลูกหญ้านั่นแหละ แล้วก็ที่ของแม่ขนมวุ้นน่ะจะเริ่มจากหม้องที่เราปลูก เอ่อ ต้นไผ่เนาะ ขึ้นมาฮอดป่ายางทางพี้เนาะ คันขนมวุ้นจะเฮ็ดบ้านก็เฮ็ดอยู่ อยู่แถวนี้แหละ แต่ว่าต้องท่าจนกว่าจะเอาป่ายางออกเนาะ เพราะว่าเคยมี เอฟ ซี ที่เพิ่นแบบว่า เป็นหยังคือบ่เก็บเงินมาก่อนแล้วก็มาค่อยค่อยถมที่เฮ็ดที่ไว้แบบสร้างไปทีละหน่อยจั่งซี้แหม เฮ็ดบ่ได้เนาะ เพราะว่า <laughs> เราต้องท่าเอาป่ายางออกก่อนค่อยจั่งสิเฮ็ดอิหยังได้เนาะ ป่ายางก็ประมาณอีกห้า ห้าปีหกปีแหละกว่าจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอิหยังนะ กว่าที่เพิ่นจะเริ่มเอาออก เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังเป็น ถือได้ว่าเป็นรายได้หลักอยู่เนาะ รออีกก็มานะคะ ก็เป็นเวลาเก็บตังค์พอดี พ่อหนูวุ้นจะไปไหน เนี่ย ถ่ายรูปคู่กับเนี่ย หมูเด้ง หมูเด้งอยู่ไหนอะ หมูเด้ง อยู่นี่ปะ อยู่นี่ปะ อยู่ไหน อยู่นี่ นี่ปะ หมูเด้งถ่ายรูปคู่หน่อยหมูเด้ง เอา อย่าตีกัน หมานี่ก็ยั่วยูเก่งว่ะ อีกสักพักเราก็จะกลับไปที่เถียงแล้วเนาะ บรรยากาศของแถวปุ่นก็ ก็น่าอยู่ได้ เดี๋ยวค่ะคุณหมุนจะให้เบิ่งแถวปุ่นนำ ตรงนี้แต่ก่อนได้ไหมคะทุกคน ตอนนี้สภาพมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วเนาะ ก็มีคลิปก่อนขนมวุ้นก็เคยพูดไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็คือเปลี่ยนไปเยอะมาก แถวทางนี้ก็แบบว่า เปลี่ยนไปหมดแล้วเด้อ เปลี่ยนไปหมดแล้ว ข้างหลังมันเคยเป็นที่ปลูกถั่วเนาะ ตอนนี้ก็หายไปหมดแล้ว แต่ว่าตรงนี้ก็มีทำใหม่นะคะ ทำตรงที่ปลูกไผ่อะใหม่ แล้วของวุ้นจะพาข้ามไปทางนู้น ตรงที่เราปลูกต้นไผ่ พอเคลียร์ออกแล้วมันก็เห็นไผ่ชัด แต่ก่อนมันจะเป็นหญ้าตรงนี้เยอะใช่ไหม มันก็จะมองไม่เห็นไผ่ เขาจะข้ามไปเด้ เขาจะข้ามไปเด้ รู้สึกว่าแดดจะแรงอยู่นะคะ ห้าโมงเย็นแล้วแดดก็ยังแรงอยู่เลยเด้ ดูสิ ที่ ฮึบ ฮึบ พอมันเพิ่นเฮ็ดแบบว่าถม ถมหม้องนี้เนาะ มันก็เฮ็ดให้พื้นที่มันโล่งข้างหลัง แต่ก่อนก็จะเป็นหญ้าเต็มอยู่หม้องนี้ แนมบ่เห็นฮอดกกไผ่ แต่จะมีไผ่ทาง ทางพู้นที่แม่เพิ่นปลูกอะ มันสิกกใหญ่กว่าหมู่ แต่ว่าทางพี้มันแบบว่า แต่ก่อนมันหญ้ามันหลายนะ มันก็เลยแนมบ่ค่อยเห็น เราไปเบิ่งกกที่มันใหญ่เนาะ ทางปุ่นมีกกที่มันใหญ่อยู่ อู้แดดแบบ แดดอลังการแฮะ ว่าอยู่นี่มีเสียงด้วย นี่ กกนี่เลย นี่เนาะกกที่มันใหญ่อ่ะ สูงท่วมหัวขนมวุ้นเลยเด้ นี่กกข้างนี้ ลำกะสิส่ำแขนเหรอ <laughs> แต่ว่าทางฝุ่นยังต้นน้อยเลยเนาะ คันน้ำมันถึงคือจั่งกกนี่แบบ มันอันนี้แหน่มันก็สิสูงอยู่ สูงท่วมหัวเลยเนาะ เพราะว่าแม่เพิ่น เพิ่นเป็นคนปลูกแล้วเพิ่นก็มาเอาปุ๋ยมาใส่ตลอดนะ <laughs> คันบ่มีต้นยางนี่ก็คือจะพู้นละ สูงส่ำกกยางพู้นละเนาะ อืม แต่ว่าทางฝั่งพี้ แต่ก่อนหญ้าหม้องนี้มันหลายเนาะ ทางนี้แหละ มันก็เลยแบบว่ายังบ่ทันใหญ่แรงปานใด แต่ว่ามันก็สูงท่วมหัวแล้วแหละ นี่เพิ่นเอาออกมันก็เลยเบิ่งสบายขึ้นเนาะ ทางพี้ก็ยังเป็นหญ้าเราคือเก่าเนาะ ขนมวุ้นเคยกลับมาตอนปีใหม่ก็มาถ่ายให้ดูตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็โอเคแล้วเริ่มตัดเอาไปให้วัวแล้วนะคะ ไว้อีกเถียงหนึ่งเนาะ <laughs> มันก็ว่านอนตรงนี้แหละเนาะพี่น้อง เถียงนี้ก็ ก็นอนอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนก็เลี้ยงตั๊กแตนเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ใช้เป็นหม้องนอนแล้ว เพราะว่ามันมีช่วงที่แบบว่าแม่เพิ่นบ่ว่างนำ แล้วก็ตั๊กแตนมันตายหลายเนาะ เพิ่นก็เลยบ่ได้เลี้ยงแล้ว นี่นะ พ่อน่าจะเอาแซมเมิร์ดไปเก็บ เพราะว่ามื้อนี้น่าจะกลับเร็ว เพราะว่าขนมวุ้นต้องกลับกรุงเทพเนาะ ไปเฮ็ดงานต่อ เฮ้ย เมื่อไหร่จะมีบ้านหลังสวยๆอยู่ตรงนี้สักทีนะ ล้างถ้วยล้างชามอยู่นะคะทุกคน <laughs> นี่ ต้นมันเพิ่นก็สูงแล้วเด้ แต่ขนมวุ้นจะชอบมาถ่ายวิวตรงนี้แหละค่ะ ถ่ายวิวพระอาทิตย์ตกเนาะ ที่เห็นสวยๆก็คือมุมนี้เลยนะคะทุกคน มุมที่คุณแม่กำลังล้างจานอยู่
เป็นหยังก็มันบ่ได้เอาหยาพอเอาหยา
เดี๋ยวเราต้องไปกลับไปเตรียมของฝากกลับด้วยนะคะทุกคน
ไอ้จ๋าจะมารับกี่โมงแล้วเนี่ย
ป้าวันเสร็จแล้วค่ะ
จะมาหรือยังอะ
ไปดูมะม่วงสวยได้ค่ะ
<laughs> ไปดูที่ไหนคะ?